สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบอร์สุภูสุคนนะครับผมคลิปนี้ต้อมกาจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับผมที่ท่าเรือวัดโพนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่หกโมงเย็นนะครับผมนะโอ้โหเมฆทุกคน <laughs> นี่ครับแต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนำมา ดูความสวยงามของพระปรางวัดอรุณนะครับผมนะครับ โอ้โหนะครับผมยังมากันเยอะนะครับช่วงนี้ นี่ครับก่อนฝนจะตกนะครับผม นี่ทุกคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะครับผม นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ ถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับผมนะเมื่อได้มาเห็นความสวยงามของพระปรางนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห นี่ครับโอ้ทางฝั่งด้านนั้นน่าจะตกแน่นอนนะครับผม นี่ครับผมดูฝนทุกคน เมฆนี่โอ้โห ลำปีเลยนะครับ ทุกคนนักท่องเที่ยว นี่นะครับผมนะก่อนฝนจะตก ก่อนฝนจะตกนะครับผมนี่โอ้โหฝั่งด้านนี้ทุกคน สังเกตดูลมทุกคนลมแรงมาก น่าจะตกแรงนะครับผม โอ้ฝั่งไอคอนนี้น่าจะตกนะครับ <laughs> นี่ครับเราต้อง รีบเก็บภาพบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับผม ลมแรงมากทุกคน โอ้ทุกคนลมแรงมากเลยนี่ตกแรงแน่นอนนะครับฝน เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมนะ เพราะว่าลมพัดแรงมาก แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยัง เยอะนะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับผม โอ้โหฝั่ง ลานวัดอรุณทุกคน สว่างไสวมากนะครับผม นี่ครับผมช่วงนี้ก็ ช่วงฤดูฝนนะครับโอ้โห คิดว่า ฟ้าเมื่อกี้เนี่ยที่แท้เป็นเสียงแฟลชทุกคน นี่ครับ ท่องเที่ยวมานั่งเฝ้าเลยนะครับผม นี่ครับ นี่คือความสวยงามของ พระปรางวัดอรุณนะครับผมโอ้โหฝนเนี่ย <laughs> ตกทุกวันนะครับผมช่วงนี้นะออกมาถ่ายคลิปนี้ลำบากมากนะครับผม โอ้ทุกคนนี่ครับ เมื่อตอนที่ต้อมถ่ายตอนหัวค่ำนะครับผมนะ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับผมนะเมฆ นี่นะครับผมนักท่องเที่ยวก็ ยังมาเยอะอยู่นะครับผมมุมนี้นะครับ นี่ก่อน ฝั่งด้านไอคอนนะครับผมโอ้โหทุกคนดูเมฆ นักท่องเที่ยว กำลังเยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวกำลังเยอะ นี่ทุกคนมีแต่ชาวต่างชาตินะครับผมนะที่มารอถ่ายรูปนะครับผมตั้งแต่นู้นทุกคนตั้งแต่หัววันนะครับผม นี่ครับผม <laughs> บรรยากาศตอนเย็นทุกคน นี่ครับผมดูภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยว ที่มารอถ่ายรูปตั้งแต่หัววันนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหมากันเยอะนะครับผมนะ มากันเยอะนะครับผมวันนี้ แต่ว่านี่แหละทุกคน ฤดูฝนนะต้องทำใจหน่อยนะครับผมนะเวลา ออกมาเที่ยวออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมบางคนก็มาตำหนิติเตียนเรามาหลาเราด้วยซ้ำนะครับผมว่าเออ มาถ่ายแต่ที่เดิมๆ อันนี้ก็ยอมรับนะครับผมว่าถ่ายที่เดิมจริงแต่มันคนละเวลาคนละวันแล้วก็ คนละเหตุการณ์ด้วยทุกคนนะครับนี่ครับผม โหนี่ครับ <laughs> ประมาณสามทุ่มน่าจะตกนะครับฝน แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ ยิ่งเยอะนะครับผมเนี่ย ยิ่งมากันเยอะนะครับ นี่ครับผม นี่ครับตรงซอยประตูนกยูงนะครับผมนะก็จะมีนักท่องเที่ยว ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับผมนะทยอยกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกคน เออทำไมวันนี้เขาไม่เปิดไฟตรง สวนตรงนี้นะ ตรงต้นไม้นะครับผมหรือว่ามัน กลัวฝนตกหรือเปล่าทุกคน ปกติเขาเปิดนะครับผมนะ ตามศาลานะครับได้เปิดแล้วทุกคนโอ้โห นักท่องเที่ยวร้องว้าวเลยทุกคน นี่นะครับผมเปิดแล้วทุกคน เปิดแล้วนะครับผมนะสำหรับไฟตามต้นไม้นะครับ น่าจะเป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมนะที่ ไฟเปิด นี่ครับผม ยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับ นักท่องเที่ยว นี่ครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ต้อมก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศที่ท่าเรือวัดโพธิ์นะครับผมณตอนเย็นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ